มาออกแล้ว ขณะนี้ทองชัยวงศ์ตามมาด้วยเจมาตรฐานแรงขึ้นมาม้าม่วงทอง ม้าม่วงทองผ่านเรือมาเป็นตัวนำติดตามมาด้วยทองชัยวงศ์และก็เจปฏิหาร ม้าม่วงทอง ทองชัยวงศ์ เจมาตรฐาน แล้วก็คุณณัฐพงศ์ ยังคงเหมือนเดิมครับขณะนี้มะม่วงทอง มะม่วงทองเจมาตรฐาน มะม่วงทองเจมาตรฐานทองชัยวงศ์ แรงขึ้นมาเรื่อยๆครับแรงขึ้นมาอีกมาหนึ่งขณะนี้หมายเลข5ขยับขึ้นมายอดธงชัย